วันที่ 13 ตุลาคม 2557 นายปกรณ์ จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน ร่วมกับนายชาคริต ทวีวัฒน์ ผู้จัดการสาขาแม่ฮ่องสอน บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด และพันตำรวจเอกสัตศักดิ์ พิมลทิพย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองแม่ฮ่องสอน จัดโครงการรางวัลหน่วยงานต้นแบบด้านการสวมหมวกนิรภัย 100% ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนโยบายแห่งรัฐ ว่าด้วยทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน โดยมาตรการส่งเสริมให้มีการสวมหมวกนิรภัย ทั้งในขณะขับขี่หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ เพื่อลดความสูญเสีย โดยทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนได้ทำกฎบัตรเพื่อความปลอดภัยทางถนนของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อเสริมสร้างมาตรการองค์กรเพื่อความปลอดภัยทางถนน โดยการส่งเสริมให้มีการสวมหมวกนิรภัย ทั้งในขณะขับขี่รถ หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ และเพื่อผลสัมฤทธิ์ของโครงการดังกล่าว สำหรับกฎบัตรเพื่อความปลอดภัยทางถนนของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ได้แก่ ข้อที่ 1 สำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นเขตพื้นที่ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย 100% โดยติดตั้งป้ายสัญลักษณ์หมวกนิรภัย 100% ข้อที่ 2 ข้าราชการเจ้าหน้าที่ลูกจ้างในสังกัดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน สวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง และจะยึดถือปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เมื่อขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อความปลอดภัยทางถนน ดังนี้ สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่มีการขับขี่ หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและไม่ประมาท ไม่ดื่มสุราหรือเสพสิ่งของมึนเมาใดๆ เมื่อมีการขับขี่รถ ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์สื่อสารใดๆ ในขณะขับขี่รถ ข้อที่ 3 ข้าราชการเจ้าหน้าที่ลูกจ้างในสังกัดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน จะปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนทั่วไป ในการปฏิบัติตามกฎหมาย และสนับสนุนนโยบายความปลอดภัยทางถนน เรื่องการขับขี่รถจักรยานยนต์ โดยต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง หากไม่ปฏิบัติตาม ถือว่าฝ่าฝืนกฎหมาย และให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาดำเนินการลงโทษ
สำหรับโครงการองค์กรต้นแบบนะครับ เป็นโครงการที่บริษัทกลางร่วมกับทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ จัดทำโครงการนี้เพื่อมีวัตถุประสงค์เป็นองค์กรต้นแบบในการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ให้กับ เจ้าหน้าที่ในองค์กรทุกคนนะครับ ได้รับหมวกนิรภัย สวมหมวกกันทุกคนนะครับ ในองค์กรในระหว่างการใช้รถใช้ถนนนะครับ โดยท่านนายกปกรณ์ จีนาคำนะครับ ท่าน ได้เห็นถึงความสำคัญของ เจ้าหน้าที่ในองค์กรเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ท่านก็ได้ มี บัญญัติให้จัดตั้ง เป็น มาตรการองค์กร พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ทุกคนในองค์กรจะต้องสวมหมวกนิรภัยทุกท่านนะครับ ในระหว่างที่มาปฏิบัติงานหรือหลังจากเลิกงานนะครับ ก็ทางบริษัทกลางก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่ให้เกียรติกับบริษัทกลาง แล้วก็ให้ความสำคัญกับบุคลากรในองค์กรของท่านนะครับ เพราะว่า องค์กรนี้ บุคลากรถือเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในองค์กรนะครับ ถ้าหากว่าบุคลากรได้รับอุบัติเหตุ หรือประสบอุบัติเหตุ ก็จะทำให้การทำงานในด้านต่างๆติดขัดนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้ ให้เกียรติบริษัทกลางขอบคุณครับ